เคยรู้สึกใจหายแวบ เมื่อเห็นคนใกล้ตัวมีอาการแปลกไปหรือเปล่า บางทีนั่นอาจเป็นลางบอกเหตุก่อนความตายก็ได้ วันนี้เราจะมาไขความลับสัญญาณเตือนจากร่างกายก่อนที่ชีวิตจะดับสูญ เพราะความรู้เหล่านี้อาจช่วยให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ หรือแม้แต่ช่วยยืดอายุขัยของคนที่คุณรักได้ เชื่อเถอะว่าหลังจากฟังจบ คุณจะมองเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น และไม่ประมาทในความตายอย่างแน่นอน ในทางพระพุทธศาสนาความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นสัจธรรมที่ทุกคนต้องเผชิญ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าความตายเปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญทุกสิ่งไม่มีใครหนีพ้น แต่รู้ไหมว่าก่อนที่เปลวไฟแห่งความตายจะเผาผลาญร่างกาย มักจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างปรากฏให้เห็น เปรียบเหมือนกับควันไฟที่ลอยขึ้นมาก่อนที่ไฟจะลุกโชน สัญญาณเหล่านี้ บางครั้งก็บ่งบอกถึงโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังรุมเร้า บางครั้งก็เป็นเพียงสัญญาณเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท สัญญาณแรกที่บ่งบอกถึงความใกล้ตายคือกลิ่นตัวเปลี่ยนไป สังเกตได้ชัดในผู้ป่วยติดเตียงระยะสุดท้าย ร่างกายจะเริ่มปล่อยสารเคมีบางชนิดออกมาทำให้มีกลิ่นเฉพาะตัว คล้ายกลิ่นหญ้าเน่าหรือกลิ่นอุจจาระ ซึ่งเกิดจากการทำงานของอวัยวะ ภายในเริ่มเสื่อมถอยระบบขับถ่ายทำงานผิดปกติ และร่างกายไม่สามารถกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลิ่นนี้จะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ญาติผู้ดูแลมักจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างชัดเจน นอกจากกลิ่นตัวแล้วอุณหภูมิของร่างกายก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนสำคัญ โดยเฉพาะบริเวณมือและเท้าจะเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ แม้ในสภาพอากาศปกติ นี่เป็นเพราะระบบไหลเวียนโลหิตเริ่มทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนปลายของร่างกายได้น้อยลงทำให้มือและเท้าเย็นเฉียบ บางครั้งอาจมีอาการตัวซีดริมฝีปากเขียวคล้ำร่วมด้วย หากสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ควรรีบปรึกษาแพทย์ หรือเตรียมตัวสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิต อีกหนึ่งสัญญาณที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การเปลี่ยนแปลงของระบบการหายใจ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายมักจะมีอาการหายใจลำบาก หายใจติดขัด บางครั้งมีเสียงหายใจดังครืดคราด เนื่องจากปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้น้อยลง ส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย และง่วงซึมตลอดเวลา ในบางรายอาจมีอาการหยุดหายใจเป็นพักๆ ซึ่งเป็นสัญญาณที่อันตรายมาก บ่งบอกว่าร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต ไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้นที่ส่งสัญญาณเตือน จิตใจของผู้ที่ใกล้ถึงวาระสุดท้ายก็มักจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน นอกจากอาการสับสนหลงลืมและอารมณ์แปรปรวนแล้ว ผู้ที่ใกล้ถึงวาระสุดท้ายอาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความต้องการพื้นฐาน เช่นเบื่ออาหารไม่อยากรับประทานอาหาร แม้แต่อาหารที่ชอบ หรือกระหายน้ำมากต้องการดื่มน้ำตลอดเวลา นี่เป็นเพราะระบบการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายเริ่มทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ และต้องการน้ำเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำในร่างกาย บางรายอาจมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นโรค เนื่องจากเซลล์ต่างๆในร่างกายเริ่มเสื่อมสภาพ และระบบประสาททำงานผิดปกติ ในบางกรณีผู้ป่วยอาจมีอาการชา หรือไม่มีความรู้สึกในบางส่วนของร่างกาย ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าระบบประสาทกำลังถูกทำลายลง สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักคืออาการเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับสุขภาพอายุ และสาเหตุของการเสียชีวิต บางคนอาจมีอาการหลายอย่างร่วมกันในขณะที่บางคนอาจมีเพียงอาการบางอย่างเท่านั้น ดังนั้นการสังเกตอาการและการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถดูแลและช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที และที่สำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจ และอยู่เคียงข้างผู้ป่วย เพื่อให้จากไปอย่างสงบ บางคนอาจมีอาการสับสน จำญาติพี่น้องไม่ได้ พูดจาวกวน ไม่รู้เรื่อง หรือเห็นภาพหลอน ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของสมองที่เริ่มผิดปกติ บางคนอาจมีอารมณ์แปรปรวนเช่น โมโหหรือร้องไห้ไม่มีสาเหตุ หรือซึมเศร้าเรื้อรังไม่อยากพูดคุยกับใคร สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจิตใจกำลังอ่อนแอ สุดท้ายสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือ การที่ผู้ป่วยหมดสติไม่รู้สึกตัว ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดๆ ร่างกายหยุดทำงานชีพจรอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนกระทั่งหัวใจหยุดเต้นนั่นหมายถึงชีวิตได้ดับสูญลงแล้ว ในวาระสุดท้ายของชีวิตเช่นนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การอยู่เคียงข้างให้กำลังใจและดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ เพื่อให้จากไปอย่างสงบ แม้ว่าลางบอกเหตุเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่น่าวิตก แต่พระพุทธศาสนาสอนให้เรามองความตาย ด้วยสติและปัญญาไม่ให้หวั่นไหวหรือยึดติดกับชีวิตมากเกินไป เพราะความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งไปสู่อีกสภาพหนึ่ง เปรียบเสมือนการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือการย้ายบ้าน ดังนั้นแทนที่จะหวาดกลัวความตายเราควรใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำความดีละเว้นความชั่ว สั่งสมบุญบารมีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย การเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับความตายไม่ใช่การแสวงหาความเป็นอมตะ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา การเห็นธรรมคือการเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เกิดแก่เจ็บตาย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอน เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิต ความตายก็จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป นอกจากนี้การมีสติในการดำเนินชีวิตประจำวัน ยังช่วยให้เรารับมือกับความตายได้อย่างสงบ แม้ในยามเจ็บป่วย การฝึกสมาธิเจริญสติจะช่วยให้จิตใจสงบ ผ่อนคลายและไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง เมื่อจิตใจสงบเราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างกล้าหาญ และจากไปอย่างสบาย และเหนือสิ่งอื่นใดการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับความตาย คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าสร้างประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่นตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ล้วนเป็นการสั่งสมบุญบารมีที่สามารถนำติดตัวไปได้แม้หลังความตาย ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า แต่ควรใช้ทุกนาทีทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์ เหมือนดังหยาดน้ำค้างบนปลายหญ้า มีช่วงเวลาสั้นและเปราะบาง พร้อมที่จะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเราจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ควรหมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว และเจริญสติอยู่เสมอ เพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีความหมายและคุณค่ามากที่สุด การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้หวาดกลัว แต่เพื่อให้เกิดสติและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เพราะเมื่อเรารู้ว่าความตายสามารถมาถึงได้ทุกเมื่อ เราจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งในการทำความดี เราจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเราจะรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้ เราหรือคนที่เรารัก ใครจะจากไปก่อนกัน ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ เราหวังว่าคุณจะชื่นชอบและได้ปัญญาข้อคิดดีๆ คุณคิดเห็นหรือมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง ลองแชร์กับเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สุดท้ายขอให้ทุกท่านมีสติรู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิต ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และใช้ทุกขณะจิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายอย่างสงบและเป็นสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ